สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาดู ยู พี เอส เหมือนเดิมนะครับอินเวอร์เตอร์จาก ยู พี เอส เก่านะครับจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วนี่ ใช้กับหัวแรงบัตรกีนะครับอันนี้ใช้ ชาร์จ แบตสว่าน นะครับผมนี่สว่านแบบนี้นะ ใช้แบตเตอรี่นะครับ มันหมดพอดีก็เลยเอามาลองชาร์จดูนะครับที่จริงก็ไม่เคยชาร์จหรอกแต่ว่า พอดีว่า มาใช้ที่สวนแล้วก็แบตหมด ก็เลยจะชาร์จดูครับนี่ครับชาร์จเข้านะครับผมนี่ ไฟสีแดงขึ้น ยู พี เอส ก็ทำงานนะครับ เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ นี่เป็นแบตลิเธียมนะครับแบตลิเธียม มือสองครับหกสิบแอมป์นี่ก็ ใช้งานมาปีนิดๆแล้ว นี่ก็ต่อสายบวกนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับต่อเข้า ยู พี เอส ข้างใน ยู พี เอส นี่เวลาเราถอดไปนะครับมันจะมีสายสีแดงกับสีดำอย่างนี้นะครับมีขั้วบวกขั้วลบนะครับจากแบตเตอรี่ครับแล้วก็เอาแบตเตอรี่ออกเนาะ แบตเตอรี่ออกแล้วก็เอาสายออกมาต่อ terminal ใช่ไหมเขาเรียก terminal นะนี่ แล้วก็ต่อเอาไว้อย่างนี้นะครับเพื่อสะดวกกับการใช้งานของเราเนาะ พอเราจะใช้ เราก็เอาสาย ต่อจากแบตนะครับต่อมาปุ๊บแล้วก็เอาเข้านี้เลย แล้วก็เปิดเครื่องใช้งานปกตินะครับผม นี่ครับ เป็น ดี ไอ วาย เอานะครับผม ไม่ยากครับมันมีบวกมีลบอยู่แล้วข้างใน ต่อกับแบตนะครับ นี่ครับ นี่ก็ไฟ ก็น่าจะดึง เยอะอยู่เพราะว่า ตัว balance นะครับนี่ แบตลิเธียมนี่มันจะมี บี เอ็ม เอส กับ ตัว balance อยู่ข้างในครับนี่ balance ติดนะครับ เพื่อไฟน่าจะดึงไฟแรงอยู่นะครับ อันนี้แบตก็ นี่ครับชาร์จอยู่วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ นี่ก็ โอ้กระแส เจ็ดแอมป์เลย แสดงว่า ยู พี เอส ที่ใช้ชาร์จนี่อยู่ตอนนี้นี่คือกินไฟเยอะมาก เนี่ยครับให้ดูนะครับผม สามสิบแปดโวลต์นะครับไฟจากแผง นี่กระแสอยู่ที่เจ็ดแอมป์นะไม่มีแดดนะ เป็นแผงโมโนนะครับอันนี้ นี่ นี่ก็ชาร์จไปแล้วก็ยี่สิบสามแอมป์นะครับตั้งแต่เช้าเนี่ยมัน จะเก็บข้อมูลไว้ข้อมูลการ ชาร์จนะครับ เพราะว่าแบตใช้ไฟทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวจะลอง อันนี้เหลือหกแอมป์ละ เดี๋ยวจะลองปิดดูนะผมไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ ลองปิดดูนะครับ พอปิด ว่าไฟ นี่ครับ พอปิดไป แอมป์มันก็จะลดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เนาะ มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ปิด ยู พี เอส แล้วนะครับตอนนี้ แอมป์ก็จะลดลง ตอนนี้อยู่ที่ห้าแอมป์ เนี่ยห้าแอมป์กว่านะครับ อย่างว่า ยู พี เอส ก็กินไฟน่าดู เนี่ยเดี๋ยวจะลองเปิดใหม่นะครับผม เดี๋ยวดูนู่นดีกว่าเนาะ เปิดแล้วครับ เพราะว่าเนี่ยครับแอมป์ขึ้นแล้ว เนี่ยครับขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเราชาร์จแบตด้วยนะครับกระแสมันจะโดนดึง เข้ามานะครับผม แบตเตอรี่ของเราก็ balance ไปผมไม่มีเครื่อง มือวัดดูนะครับครับ นี่ก็ใช้ได้ครับก็ชาร์จได้เนาะ ลองดูแล้วไม่พังนะครับโอเคครับ นี่ดูตอนตอนมันเต็มแล้วเนาะ เนี่ยครับตอน ตอนที่ไฟเต็มแล้ว เนี่ยขึ้นสีเขียวแล้วครับ เต็มแล้ว ยู พี เอส ก็ตัดการทำงานไอไอตัวนี้ตัดเนาะ เนี่ยครับ ตัว balance นั่นก็ไม่ balance แล้ว เพราะว่ากระแสมันนิ่งแล้วครับกระแสมันลดแล้วนี่กระแส ไฟจากแบต ไฟจากแผงนะครับนี่ กระแสมาแค่นี้ครับเพราะว่า charger มัน drop ลงแล้วเพราะว่าแบตมันเต็มแล้วนะครับผม นี่ครับ ชาร์จไปทั้งหมดยี่สิบห้าแอมป์นะครับ วันนี้ โอเคครับสรุปก็ใช้ได้นะครับชาร์จจนเต็ม ก็เอาไว้ใช้งานในไร่ในสวนนะครับ ถ้าใครที่มี ยู พี เอส เก่าๆหรือว่าไปหาตามร้านของเก่าก็เอามาลองใช้ดูนะครับ เวลาไปหาดูก็ เอาแบต ไปสักลูกก็ได้นะครับไป test ดูว่ามันยังติดอยู่ไหม แล้วก็เอามา ดัดแปลงเอานะครับผม นี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ